สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ cctv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเกมเกมหนึ่งมานำเสนอนะผมสำหรับใครที่อยู่ในเมืองนะผมเบื่อบรรยากาศ รถติด เอ่อบรรยากาศผู้คนอันแออัดนะครับผมหันไปทางไหนก็จะได้ตึกราบ้านช่องนะครับเกมนี้นะผมเป็นเกมที่พัฒนามาโดยการใช้ Unreal Engine ห้า นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เพื่อนๆได้ สัมผัสบรรยากาศไอดินกินหญ้าเหมือนกับยกเขาใหญ่มาไว้ที่หน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวแหละข้างหลังมันรายการใจเย็นเพื่อเขาเปิดรายการเกมนี้นะผมมีเกมชื่อว่า เอ่อ Ultimate Simulator เอ่อเอ่อ Animal อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อแม่งไม่ได้ชื่อแม่งยาวชิบหายอย่างซอยเข้าบ้าน เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูแล้วกันนะผม ซึ่งผมเออไม่ได้มาเล่นเป็นเจ้าลิงกังตัวนี้นะ สัตว์ที่ผมอยากจะเล่นนะผมนี่ มันน่าจะรุนแรงที่สุดในป่าแห่งนี้แล้วนกแก้ว ในป่านี่ใครมันจะมาฉลาดเท่าเรา ไม่มีอีกแล้ว เป็นนกแก้วตัวเมีย ไม่เอาตัวผู้หรือตัวใหญ่ดี เอ่อ เอ่อ สีอะไรดี สีนี้แล้วกัน เดิมๆ ดูดิ บินแบบพุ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 บไหนลองบินดิ เออเออเดี๋ยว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 ล็อกล็อกล็อกจอก่อน อืม ล็อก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  น่าจะโอเคแล้วนะ มุมกล้องมันจะค่อนข้างไวๆหน่อย ดูแล้วเวียนหัว ขยายมานิดนึง แล้วตรงนี้มันอะไรมันชี้โดชี้เดกันเต็มไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย อ๋อวิ่ง อ๋อนี่บิน เฮ้ย เฮ้ย ลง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 ลูก ลูกลูกลูกลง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 พ่อขอร้อง พ่อขอร้อง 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 ไม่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 พ่อ พ่อขอร้อง พ่อขอร้องแหละ พ่อขอร้องแหละลูก ลง ลง เออ ลงสักทีกว่าจะลงจอดได้จะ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  ออกกำลังกาย มันออกกำลังกายมา twerk twerk แขน twerk แขน ช่วยอยู่เกิดมาก็ฟรีฟาร์มแล้วงั้นกู กินเลย กิน กิน นกภาษากินเนื้อ นกภาษากินเนื้อ กินไม่ได้เหรอ ผมกินมันไม่ได้เหรอ ผมกินใน ผมกินในลิงหานี่ไม่ได้เหรอ เอ้า แย่เลย โอ้โห กินได้แต่ดอกไม้ด้วย กินเนื้อไม่ได้ ตายแล้ว โอ้โหถ้าถ้าเกิดเลือกสัตว์กินเนื้อมันนี่ผมบอกเลย กระจายตรงเนี้ย เวลกันรัวๆ เวลจนแบบไม่รู้จะเวลยังไงอะตรงเนี้ย เอิ่ม ขอเดินดูก่อนนะ เออเรายังเป็นนกแรกเกิดไงเรายังบินไม่ได้ กินเนื้อไม่ได้จริงๆเหรอ เนื้อนี่อาหารชั้นดีเลยนะ แย่แล้ว แย่แล้วอย่างแย่แล้วแงก แวก แวก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินน้ำก่อน เออ จุ่มจุ่มลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 ลูกลงพ่อแค่จะกินน้ำไม่เฉยพ่อขอจิบน้ำนิดนึง เออ จิบิกจิบิกจิบิก หูได้ยินเสียงไหมอ๋อตอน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 เรียก <laughs> เรียกมีเรียกมีเรียก อุ้ยมีเอฟเฟกต์น้ำเย็ดเค เอ่อ แวก <laughs> มันเปิด map ได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เออเออเรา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 ลองขึ้นขึ้นไปตามทางนี้ก่อนแล้วกันนะ ขึ้นไปจะเจอเครื่องหมาย question mark อยู่ไม่รู้มันคืออะไรอาจจะเป็นบ้านนะผมว่า บ้านนกไม่ใช่บ้านเต่าแต่เป็นบ้านนก <laughs> เสียงร้องโคตรเหี้ยเลย คือแล้ว แล้วแล้วจะหาอาหารจากไหนอ่ะ ฝูงบินต่ำ ไหนบอกพ่อสิลูกว่าลูกจะหาอาหารจากไหน เอิ่ม ผมจะไปหาอาหารจากไหนได้วะ ในเมื่อเป็นนก แล้วนกก็กินแต่ผลไม้ แล้วผลไม้ก็ไม่ค่อยอยากจะเกิดคือกินลิงไม่ได้อยากกินลิงอ่ะอุ้ย อุ้ย แต่จริงก็ตามดิ อี ลิงกังเอ้ยมึงไปวิวัฒนาการให้บินได้ก่อนแล้วค่อย มาสู้กับพี่นะเข้าใจไหม ตามมาดิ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 บินขึ้นเราไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า แน่จริงก็บินตามมาไอ้ลิงโง่ สมองลิงอย่างเองอะมันตามจะทำอะไรพี่ได้ สมองพี่เท่ากับเด็กห้าขวบไปน้อง เอิ่มผมใกล้ถึงบ้านยังวะ safe zone นี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อืมบังคับยากมาก บังคับยากมาก ลงต่ำอีกนิดนึง เอ่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตึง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  เนี่ยไอ้ต้นไอ้ไอ้ต้นไอ้ต้นแบบเนี้ยไอ้ต้นแบบเนี้ย ไอ้ต้นแบบเนี้ยเฮ้ยนี่ไง เราเราเราทำอะไรได้วิเราเรากินได้นี่ไงโอ้โหรอด รอดอีกหนึ่งวันรอดอีกหนึ่งวัน อืม ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี ร้องเลยร้องเลย อืม อุ้ยอาหาร อุ้ยร้อยยี่พีเต็มเงี้ยง เออทีนี้เราต้องตามหาบ้านเราแล้วผมว่า ถ้าเราบินไปฝั่งนี้เออบินไปตรงๆบินไปตรงๆทางนี้เราจะเจอ จุดพักพิง บินได้ ฝูงบินต่ำ เริ่มเคลื่อนที่ไฮด้า ไปทางที่สิบสองนาฬิกาเต็มกำลัง อุ้ย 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 มี มีร่อนด้วยเหรอ เพิ่งรู้ อุ้ย เอาเรื่องว่ะพอก่อน บังคับไม่ได้ อ๋อโอเค โอเค เออเออนั่นไงนั่นไงนั่นไง ดับ ดับลงไป เราจะไปหาไม้มาจากไหน งานเข้าแล้ว เฮ้ย หรือว่านอน นอนลงที่เสือได้ปะวะ จะไปหาไม้มาจากไหนวะ ไม้ไม้ <laughs> อินฟราเรดวะเอาเรื่อง จะไปหาไม้มาจากไหนอะ
Two thousand years later.
หรือว่า นกแก้วเราจะมาได้แค่เท่านี้ <laughs> มันมีแค่เกาะกิ่งไม้อะไม่ใช่เกาะทำไมอะ ไม่เอาแล้วไป ไปไปเล่นตัวอื่นดีกว่า เอาไปเป็นอะไรดี ลีเมอร์ จัดไปเด ลีเมอร์เป็นสัตว์กินเนื้อน่าจะเล่นง่ายผมว่า อืม อืม สีธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วกัน วิ่ง กระโดด อุ้ยกระโดดสูง กระโดด กระโดด เฮ้ยรูอะไรไม่มีรูคิดไปเอง อืมขู่ อืมเรียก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 หาตัวเมียซะหน่อย รักจ๋าที่รัก อืม สรุปนกแก้วเนี่ยมัน มันเล่นไม่ได้จริงๆเหรอแล้วมันจะไปหากิ่งไม้จากไหนผมอยากเล่นนกแก้วผมอยากเป็นราชานกแก้วอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเราจะไปหากิ่งไม้จากไหนอะ ไหนอะ นี่เหรอไม่ใช่กิ่งไม้อะอันนี้ก็ไม่ใช่กิ่งไม้ เอิ่ม กระโดด กระโดด อืม อืม ออก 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 เฮ้ย นกนั่นมันนกนั่นมันนกนั่นมันนกอยู่ไหนไอ้นกไอ้นกไอ้นกโง่มีนี่อยู่ไหน ไหน ขอกินก่อนแล้วกัน ไหนวะไหนวะไอ้นกโง่เมื่อกี้นี่มันอยู่ไหนวะ อินฟราเรดมันไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย นกโง่เมื่อกี้นี่มัน มันหนีไปไหนละ ช่างหัวมันแล้วไปดีกว่า อุ้ย นั่นนั่นนั่นอุ้ยนกเจอแล้วนกหัวขวานไม่ใช่นกเงือกนกเงือกนกเงือกจิ้มอือหือมี execute หยิบศพมันขึ้นมา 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 หยิบ เวนเอ้ย กินน้ำเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ติดอะไรไปสิ เออ เออนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ กระโดดขึ้นไป ปีนปีนต้นไม้ได้ไหมต้นไม้ได้ไหม ต้องปีนได้สิ เก็บลิงนะเฮ้ย แกต้องปีนต้นไม้ได้ แกต้องปีน อี ไม่มีคู่ต่อสู้เลยแถวนี้ ยังคาใจกับนกแก้วอยู่ดีว่ะ คือ เรา หน้าที่ของเราคือเป็นแค่ เป็นแค่นกโง่ๆอ่ะ เออ ฟรีโอเค <laughs> หน้าที่ของเรามีอืม ทำได้แค่นี้เองเหรอฮะ อืมกระพือ กระพือใหญ่เลยกระเด้าใหญ่เลยเอา <laughs> ไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วย โอ้ยกูเสียเงินซื้อเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ย